สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆอนุบาล 1ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูกวางอีกแล้วนะลูกนะในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำชุดเสริมทักษะในหน่วยที่ 15 สัตว์น่ารักนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราเปิดกันไปหน้าที่ 5 กันเลยนะคะ หน้าที่เราจะทำต่อนะลูกนะ ในหน่วยที่ 15 นะคะ เรื่องที่ 5 การระมัดระวังอันตรายจากสัตว์นั่นเองนะคะคำสั่งในหน้านี้นะลูกนะให้เด็กๆ ขีดเส้นเฉียงทับภาพสัตว์ที่เป็นอันตราย แล้วเขียนพยัญชนะจอจานและก็ชอชิงตามรอยประนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเรามาดูซิว่าในภาพมีสัตว์ตัวไหนบ้างที่เป็นอันตรายทำเวลาเราไปอยู่ใกล้หรือว่าเราห้ามไปอยู่ใกล้สัตว์ชนิดนี้เลย เพราะว่ามันจะทำให้เราเกิดอันตรายได้นะคะมาดูซิ มี นี่ไงแมงป่อง มีตะขาบ มีงูใช่ไหมคะ 3 ตัวแล้ว มีทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ มีใครเห็นชนิดอื่นอีกไหม ถ้าเด็กๆเจอภาพไหนที่เป็นสัตว์อันตรายนะคะ เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับลงไปได้เลยนะลูกนะ ต่อไปนะคะก็เป็นการเขียนตามรอยประนั่นเองนะลูกนะ โดยเราจะเริ่มจากหัวจอจานก่อนเลย จอจานใช้ดีนั่นเองนะคะ เขียนตามรอยประตรงนี้เลย เด็กๆก็เขียนสวยๆนะคะ จอจาน โอเค แล้วก็จอ จอ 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 เด็กๆก็เขียนตามรอยประได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรูปชอฉิ่ง เราจะเริ่มจากการเขียนวงกลมก่อนตรงหัววงกลมตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมา ลากเส้น แล้วก็วงกลมตรงนี้ ขีดขึ้นไป เราเรียกว่าชอฉิ่ง หรือว่าชอฉิ่งตีดังนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ไปเขียนตามรอยประให้เสร็จนะลูกนะ ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆทำหน้าที่ 5 เสร็จแล้วนะลูกนะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 6 นะคะ ในหน้าที่ 6 นะลูกนะ ให้เด็กๆนับจำนวนสัตว์เลี้ยงที่กรอบด้านซ้ายมือ และขีดเส้นเฉียงทับจำนวนผลรวมของภาพสัตว์เลี้ยงให้ถูกต้องนั่นเองมาดูกันที่ข้อที่ 1 เราลองนับดูซิว่าแมวมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 แล้วฝั่งขวามือมีภาพไหนนะที่แมวมี 3 ตัว เราลองมานับข้างบนดูก่อนนะคะ 1 2 3 4 อันนี้ใช่ไหมลูก ไม่ใช่เนาะ แล้วก็ภาพข้างล่างค่ะ 1 2 3 เห็นไหมเจอคำตอบแล้วคำตอบก็คือน้องแมวแถวข้างล่างมี 3 ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้น2บวก1ก็เท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูกันนกนะคะในข้อที่ 2 มาดูซิว่าช่องแรกนะคะมีเท่าไหร่ 1 2 3 แล้วก็ฝั่งขวามือมีอีก 1 ใช่ไหมลูก ก็นับ 3 แล้วก็ 4 นั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วนกข้างบนหรือนกข้างล่างนะ แถวนี้ถึงจะเท่ากับ 4 เราลองมานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 ไม่เท่าใช่ไหมลูกมาดูข้างล่างดูสิ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 4 นั่นเองนะคะ เป็นภาพรูปนกข้างล่างนะลูกนะ ต่อไปมาต่อกันที่ข้อที่ 3 ค่ะ ปลา ปลาด้านซ้ายมีอยู่ 1 2 3 4 บวกอีก 1 ตัวด้านขวาก็จะเป็น 5 ใช่ไหมลูก แล้วมาดูซิว่าปลาตัวไหนนะที่มีจำนวนเท่ากับ 2 ภาพนี้ 1 2 3 4 เท่าไหมคะ ไม่เท่านะลูกนะแล้วมาดูข้างล่างซิ1 2 3 4 5 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือปลาตัวข้างล่างเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงได้เลย ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆก็เปิดมาหน้าที่ 7 นั่นเอง ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประนะลูกนะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงาม สีจานแล้วก็สีชอฉิ่งนั่นเอง เด็กๆก็ระบายสีตามจินตนาการได้เลยนะคะทีนี้เรามาฝึกเขียนจอจานกันเลย จอจานคุณครูบอกว่ายังไงลูก ให้เด็กๆเริ่มจากการวาดหัวจอจาน ดึงลงมาแล้วก็ดึงเฉียงขึ้นไปนะคะ แบบนี้เลย จอจานใช้ดีนั่นเอง บ้านใครมีจานต้องเขียนจอจานให้สวยๆแบบนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยประให้เสร็จเลยจอจานนะลูกนะ ตรงนี้คุณครูจะขอเขียนให้เด็กๆดูอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ ส่วนบรรทัดข้างล่างเด็กๆไปฝึกเขียนนะลูกนะ ต่อไปเป็นชอฉิ่งชอฉิ่งตีดังนั่นเอง วิธีการเขียนนะคะ ชอฉิ่งก็คือเราก็จะเริ่มจากการวาดหัวก่อน แล้วก็ขีดตามรอยประแบบนี้เลย วาดหัวลงมา แล้วก็ดึงลงมานะคะ ดึงเฉียงขึ้นไป วาดวงกลมแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ใส่หมวกให้ด้วย แบบนี้เรียกว่าชอฉิ่งตีดัง ชอฉิ่งนะคะสำหรับในหน่วยนี้นะลูกนะ เด็กๆก็จะได้ฝึกเขียนจอจานใช้ดี แล้วก็ชอฉิ่งตีดัง รวมไปถึงการบวกเลข แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็มีคำนี้เปิดมาหน้าที่ 8 นะลูกนะ ในหน่วยที่ 15 ให้เด็กๆเขียนอักษร G ตามรอยประและอ่านออกเสียงคำศัพท์นั่นเอง G G goat G G goat ก็คือตัวอะไรคะ แพะนั่นเอง แพะร้องยังไงเอ่ย แพะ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 อย่างนี้หรือเปล่าเด็กๆก็มาฝึกเขียนตัว G นะคะ โดยเราเริ่มลากอักษรตัว G แบบนี้ตามคุณครูเลย G G goat นะคะ แปลว่า แพะนั่นเอง โอเค เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมระบายสีตัวแพะมาให้คุณครูดูด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกวางก็ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ